Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News เสรีพิศุทธ์ลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครหาเสียงเลือกตั้งซ่อม สสเขตสี่ลำปาง แนะชาวบ้านจับตาซักฟอก ฝ่ายค้านมีข้อมูลเด็ด ชนิดที่ประยุทธ์ก็คาดไม่ถึง เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวท หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ลงพื้นที่ตลาดสดจำเริญยนต์ โต้รุ่งตลอดกาล ตำบลล้อมแรด อำเภอเถินจังหวัดลำปาง ช่วยนายเดชทวีศรีวิชัย หาเสียงเลือกตั้งซ่อมสสเขตสี่ จังหวัดลำปาง โดยขอให้ชาวลำปางเลือกผู้สมัครจากพรรคเสรีรวมไทย ไปช่วยกันจัดการงูเห่า หรือนักการเมืองหิวกล้วย หิวแสง ที่เป็นตัวเหนี่ยวรั้งระบอบประชาธิปไตย ทำให้ได้รัฐบาลไม่ดี แก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้ สุดท้ายคนที่ซวยคือประชาชน รัฐบาลนี้แจกกล้วย แจกกัญชา แต่หมดปัญญาแก้เศรษฐกิจ ปล่อยชาวบ้านเผชิญปัญหาตามยถากรรม พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวต่อว่า ตอนนี้ชาวบ้านเดือดร้อนอย่างหนัก จากภาวะข้าวของแพง น้ำมันแพง แต่ค่าแรงรายได้เท่าเดิม หลายคนยังตกงานอยู่ไม่มีงานทำ เงินที่กู้มา รัฐบาลก็แจกไปหมดแล้ว ไม่มีแจกอีก แล้วจะอยู่กันยังไง พอไม่มีเงิน ชาวบ้านก็ต้องไปกู้นอกระบบมาใช้ สุดท้ายต้องจ่ายทั้งดอกทั้งต้น แบบรายวัน กลายเป็นวงจรอุบาทไม่มีที่สิ้นสุด นี่คือผลงานสุดห่วยของรัฐบาลชุดนี้ ที่ชาวบ้านจะต้องจำเอาไว้ และอย่าไปเลือกคนของฝ่ายนั้นเข้ามาอีก และขอให้ชาวบ้านจับตาการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ให้ดี เพราะจะมีการเปิดเผยข้อมูลที่พลเอกประยุทธ์เองก็คงคาดไม่ถึงว่าจะมีเรื่องแบบนี้อยู่ในยุคของท่าน มีข่าวว่าสวจะขอเปิดอภิปรายรัฐบาลโดยไม่ลงมติ คงต้องการเปิดทางให้รัฐบาลโชว์ผลงานตัดหน้าการอภิปรายของฝ่ายค้าน ถือเป็นการทำงานที่เปลืองภาษีประชาชนจริงๆ ที่ผ่านมาสวชุดนี้ไม่เคยห่วงเรื่องเศรษฐกิจปากท้องของประชาชน แต่พอฝ่ายค้านจะยื่นอภิปรายกลับเป็นว่าห่วงชาวบ้านขึ้นมาซะงั้น แปลกหรือไม่ อย่าคิดนะว่าชาวบ้านเขาจะรู้ไม่ทัน วันนี้พวกคุณตั้งลูกเมียญาติพี่น้องมากินเงินเดือนภาษีประชาชน เคยมีความละอายใจบ้างหรือไม่ แล้วยังจะมีหน้ามาขออภิปรายเพื่อหวังช่วยรัฐบาลอีก ผมละอายแทนจริงๆ จึงขอให้พี่น้องประชาชนชาวลำปาง เลือกผู้สมัครจากพรรคเสรีรวมไทยเข้าไปช่วยโหวตไล่พลเอกประยุทธ์ในสภา เพราะขืนปล่อยให้อยู่ต่อเกิน แปด ปี ชาวบ้านคงอดตายกันแน่ๆ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Post Today อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ